ถอยออกแต่ว่าผลักมาสี่ยิงไปเก็บคิว ได้แล้วตรงนี้ครับพยายามจะยิงต่อครับเอาแล้วฮะลิกกี้ครับมีจังหวะที่ยิงฟรีๆแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าชอบแล้วเอาไฟผลักกลับมาเสิร์ฟแล้วหมูหวานครับออกซ้ายด้วยการ flicker ครับแต่ว่าตัวโอไฟเคเจเข้าไปไล่ครับไม่ให้หมูหวานยิงฟรีๆครับเคเจตายครับแต่ข้างหลังลิกกี้โดนอยู่ครับแล้วมาร์กี้ยังอยู่ตรงนั้นแล้วจับครับได้แฮปปี้มาด้วย
ที่เป็นมาเคลียร์ตั้งป้อมยิงตั้งป้อมยิงแสง เขียวลงมาเซฟอยู่จังหวะนี้แล้วลงมาแล้ววางเฮอริเคนวอลปังมาอีกแล้วยังยิงอยู่แต่ข้ามหัวมีบ็อกเส้นไปเข้าลูกอีกแล้วแต่ยังเบรกได้ครับจังหวะนี้ยิงเปียอยู่ฟูซิเลตไล่ไปครับได้เป็นสกอร์สำหรับปูหวานข้ามมันโปไม่ได้ครับแล้วเข้าไปล้วงนั่นแต่หมูตีลังกาออกมาได้สำหรับบีบ็อกเส้นแล้วยิงสวนเอเลสมาหายไปแล้วจังหวะนี้มีกองเกิดซิปเดียวขึ้นมาแล้วโดนเกี่ยวมายิงจ่อๆยิงจ่อๆวัดกันแล้วสุดท้ายครับตรงนี้ลุกมาก่อนสุดท้ายยังเหลือสองคนแล้ววัดกันอยู่ที่กองกันแล้วโทนี่ลุกขึ้นมาคนสุดท้ายบัตรดี้คิดได้แล้วจริงๆ ปูหวานแล้วปูหวานยิงล้มไปได้ทีมข้างบนมีด้วยครับโอ้
ซ้ายร้ายขวาดีตอนนี้ครับยิงซ้ายยิงขวายิงซ้าย ยิงขวาครับแล้วลิกกี้ออกซ้ายครับและมีโจ๊กเกอร์มาครับ skill ใส่ตรงนั้นครับและทำให้แฮปปี้ครับโดนไล่ออกไปครับและเป็นหมูหวานเก็บแฮปปี้ได้ครับเลือดของครับดักระยะเหลือที่เดียวและหมูหวานได้ตัวกอสเลเยอร์ไปด้วยโอ้โหบ้าอะไรเนี่ยโอ้ ยืนจนแย่งได้และตอนนี้ครับกลายเป็นว่าบุรีรัมย์เสียเปรียบหนักที่เป็นคิวจากหมูหวานครับและเขาไม่ตายและไปตรงกลางตรงนั้นและดูดูครับโดนกดดันครับทิ้งไปหนึ่งทีและอัดเข้าไปครับมีเพื่อนเข้าไป skill ใส่ครับและเก็บเอสไปครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย